เราก็จะสอดปืนเข้ามาให้ผ่าน แต่ถามว่าไม่ผ่านได้ไหม ถ้ามันสอดไว้เอามาสักครึ่งหนึ่งปล่อยไว้น้ำเชื้อมันก็จะวิ่งไปเอง ติดไหมก็มีนะครับ จากประสบการณ์หมอนะมีเคยมีนะหมอก็ปล่อยนี่เหมือนกันเนี่ย ติดเลย ฟุกติด งงเหมือนกัน ไปเลยแหมแสดงว่าแน่นอน แต่ก็อย่าไปทำนะครับ อันนี้เล่าสู่กันฟัง วันนั้นมันไม่ไม่ได้จริง ยอมยอมยอมหมอยอม ไม่เต็มคนด้วยล่ะวันนั้น แต่ทางชลมาร แต่ติดนะครับ ฟุกฟุกถือว่าฟุกมากๆ แต่ก็บอกผมผมผมก็บอกเจ้าของแกนะก็กินด้วยกันกับเจ้าของแกนี่แหละ โทษแกเลยที่แรกเป็นเพราะแกแหละฉันก็เลยสอนไม่ผ่าน เออต้องสนิทกันนะจึงจึงจะพูดคำนี้ได้นะครับ ไม่ไม่สนิทอย่าไปพูดว่าง่ายนะ อ่าอันนี้คือความต่างของผสมจริงกับผสมเทียมเนาะก็คือผสมจริงก็คือน้ำเชื้อก็หกซีซีเนาะ อสุจิประมาณ เจ็ดพัน ล้านตัว อ่าผสมเทียมนะที่ที่ถามนะครับ หลอดน้ำเชื้อหลอดหนึ่งมันจะมีอยู่สองขนาดนะครับ ศูนย์จุดสองห้า กับ ศูนย์จุดห้า อสุจิ แปดถึงสิบสอง ล้านตัว แปดถึงสิบสอง ล้านตัวต่อหลอดนะครับต่อหลอด
อาจารย์ครับ ศูนย์จุดห้า นี่จะมากกว่า ศูนย์จุดสองห้า ไหมครับ
ไม่ครับน้ำเชื้อเท่ากัน แต่มันมากตรงที่น้ำเลี้ยง น้ำน้ำน้ำยาเลี้ยงแค่นั้นเอง
แล้วทำไมเขาทำถึงทำสอดหลอด
อ่า ของ มันแล้วแต่ของแต่ละประเทศ ของของไทยเราจะใช้ ศูนย์จุดสองห้า เพราะว่ามันไล่หลายหลอด มันประหยัดน้ำ น้ำน้ำยา คือของของญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมใช้ ศูนย์จุดห้า ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนผลิต น้ำเลี้ยงเองไง มันถูกของเขา ของเราแพง นะครับ คือความต่างเขาทดทำการวิจัยมาแล้วว่า ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า ไม่มีความแตกต่างกัน ผสมเทียมอัตราผสมเทียมเท่ากัน นะครับ จำนวนอสุจิเท่ากัน แปดถึงสิบสอง ล้านตัวเท่ากันครับ ต่างกันแค่น้ำเลี้ยง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามาโฆษณาว่า เฮ้ย ศูนย์จุดห้า มัน น้ำเชื้อเยอะกว่า แสดงว่าคนขายมั่วแล้ว นะครับ เขาแสดงว่าแสดงว่าคุณคุณหลอก คุณหลอกดาว เนาะเนี่ยอ่า นะครับ
อืมนะเพราะเราคิดว่ามันหลอดใหญ่มันก็
อ่า
อาจจะจำนวนปริมาณมากกว่า
ใช่ใช่ ที่เราผลิต ศูนย์จุดสองห้า เหตุผลหนึ่งคือมันเก็บได้เยอะ เพราะถังมันส่วนมากถังเราถังถังเล็กใช่ไหมครับก๊อกมันเล็ก ถ้า ศูนย์จุดห้า บางทีมันอาจจะเก็บได้แค่ อ่า ห้าหลอด อันนี้มันเก็บได้สิบหลอด อ่า นี่แหละ เป็นก็เป็นเหตุผลว่าเป็นการเก็บเราประหยัดพื้นที่ เพราะถัง ถังในประเทศบ้านเราก็ผลิตไม่ได้ครับ เราต้องซื้อ ถ้าเป็นของอเมริกาถังหนึ่งก็ถ้าเป็น สามสิบห้า ลิตรก็กี่หมื่นละ นะครับ ถ้าเป็นถังสนาม สอง ลิตรก็ฟาดเข้าไปหลายหลายหมื่นเหมือนกัน สองสามหมื่น แต่ของจีนก็ถูกหน่อย แต่ก็ต้องลุ้นเอาว่ามันจะเก็บได้กี่วัน
อาจารย์ครับ วางน้ำเชื้อในปีกมดลูกได้ไหมครับ ไม่ลึกมาก
อ่า อ่า ครับผม การสอดปืนแล้วไปวางที่ปีกมดลูก เสี่ยงครับ ไม่แนะนำเพราะหนึ่งละเสี่ยงที่จะบางทีมดลูกมันมันจะบางช่วงนั้น เราสอดไปบางทีเราแทงทะลุ สอง อย่าลืมว่าปืน อ่า ปืนผสมเทียมเนี่ย เราไม่ได้แบบปลอดเชื้อขนาดนั้นนะครับ บางทีเราเอาเข้าไปในมดลูกเนี่ย มันเป็นการนำเชื้อเข้าไปให้วัวด้วยนะครับ อันที่สาม เราไม่ได้ตรวจรังไข่ว่ามันจะตกไข่ฝั่งไหน ใช่ไหมครับ คือการผสมเทียมเขาเขาไม่ให้ไปแตะที่รังไข่นะครับ เพราะมันจะรบกวนหนึ่ง ถ้าถ้าเกิดช่วงนั้นมันกำลังกำลังจะตกผนังผนังรังไข่จะบางมากนะครับ มือเราไปโดนนิดนึงมันแตกเลยนะครับ พอแตกมันตกไปในช่องท้อง เฟลเลย ต้องรอรอบใหม่นะครับ อันที่สองคือการที่เราเอามือไปตรวจรังไข่ มันจะไปรบกวนฟิล์มไอ้ตรงถุงที่จะรองรับไข่ มันกำลังจะเข้ามาหุ้มใช่ไหม แต่มือเราไปปัดมันออก กว่ามันจะคืนตัวมาไข่ก็ตกลงช่องท้อง อันนี้คือข้อข้อเสียการที่จะตรวจไข่ก่อนผสม แล้วก็ถ้าเราสอดปืนไป เกิดเราสอดไปซ้ายแต่มันไปตกขวาล่ะ ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ อันนี้ แต่ที่เป็นห่วงที่สุดคือการติดเชื้อครับ ทุก ทุกวันนี้อาจารย์มหาลัยบาง บางท่านยังไม่แนะ ยังไม่บอกให้สอดเข้ามาถึงนี่นะครับ ให้ ให้สอดปืนผสมเทียมแค่ครึ่งเดียวนะครับ ถ้าไปอบรมบาง บางที่เขาจะบอกให้สอดแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะเขาห่วงการติดเชื้อนะครับ ถ้าเราการเตรียมปืนเราไม่สะอาด แต่ว่า อ่า ผมแนะนำให้ตรงนี้เพราะว่าอย่างว่าเพราะบางทีถ้าเราไปครึ่งหนึ่งเกิดมันวิ่งไปอยู่ในหลืบหมดใช่ไหม มันก็เปอร์เซ็นต์ก็จะต่ำเอาแค่โผล่มาไม่ต้องถึงกับโผล่ขนาดนี้นะครับ เอาแค่ปลายมันโผล่มานิดเดียวเนี่ย เนี่ยตรงแค่จุดของผมอะแค่โผล่ไปปุ๊บมือเราแตะอ๋อ ก็ ใช่ไหม
สองเซนใช่ไหมครับอาจารย์ประมาณเซนหนึ่งสองเซนใช่ไหมครับ
เอา เอาเอาแค่โผล่ครับเอาแค่รู้สึกว่ามันโผล่มาจาก ไอ้ ปากเปิดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี่ย ก็ไม่ต้องถึงเอามามาขนาดนี้ นะครับ เพราะอย่าลืมว่าน้ำเชื้อมันวิ่งเองได้ครับ เราไม่ต้องไปส่งขนาดนั้นนะครับ แต่จะต่างกับตัวการฝากตัวอ่อนนะการฝากตัวอ่อนเขาจะไปฝากที่ปีกมดลูกเลย ปีกฝั่งที่มี ซี แอล เพราะตอนนั้น คือเราเราเราจะตรวจรังไข่ ได้เพราะว่ามันมันไม่เสี่ยงที่ตกไข่ใช่ไหมมัน ซี แอล มันมัน มันมันฝังตัวอยู่ในรังไข่อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นการ ไปจับรังไข่ก่อนผสมเทียมเนี่ยเสี่ยงอย่างที่ผมว่านะครับ เสี่ยงที่ไข่มันจะตก เคยมีเหมือนกันผมผมเคยลอง มือไปจับปุ๊บปุ๊บเลยรู้สึกแบบ ไข่ตก แต่แล้วตกไปไหนล่ะ <laughs> ใช่ไหมครับ แล้วเราก็รู้เลยว่าไข่กับไอ้ฟิมเบียเนี่ยมันไม่ได้ติดกัน มันเป็นลักษณะเหมือนผ้าประมาณข้อแค่นี้ ถ้าเรามือไปปัดเนี่ยกว่ามันจะคืนตัวเข้ามา มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ
อาจารย์เอามือเข้าไปจับเนี่ยไข่ใบมันใบขนาดไหน
ประมาณเนี่ยข้อมือ
ประมาณนิ้วโป้ง
ครับ ขนาดนี้แต่บางตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับหรือเล็กกว่านี้ก็มีแล้วแล้วแต่ขนาดตัววัวด้วยนะแต่ส่วนมากก็อยู่ประมาณนี้แหละ อ่าประมาณข้อมือแล้ว เพราะฉะนั้นที่ที่ผมบอกว่าให้เราเอาบรรทัดวัดข้อมือเราประมาณกี่เซน เวลาเราจับปุ๊บเราเอานี่ไปทาบ อ๋อประมาณนี้เราจะจะได้รู้ว่าอ๋อรังไข่อยู่ประมาณนี้ และอีกข้อต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการ ผสมเทียมเนี่ยใน น้ำเลี้ยงของน้ำเชื้อเนี่ยเขาจะมีผสมยาเข้าไปด้วย นะเป็นการฆ่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ แต่ว่าการผสมตัวใช่ไหมครับผสมตัวถ้าเกิดพ่อพันธุ์มี ติดเชื้อ ก็เป็นการแพร่เชื้อให้ตัวตัวแม่พันธุ์ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือผสมเทียมจะปลอดภัยกว่าผสมจริง ตรงที่เนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องความความปลอดเชื้อ ประโยชน์ของผสมเทียมก็คืออันที่หนึ่ง นะครับสามารถปรับปรุงพันธุ์สัตว์ได้เร็วขึ้นเนาะก็คือสมมติว่าเรามีแม่แม่วัวบ้านผสมบราห์มันมันก็จะเป็นห้าสิบใช่ไหม ผสมอีกรอบก็เป็น สี่สิบห้า ผสม ไป เอฟ ห้า เนาะรุ่นรุ่นที่ห้า เอฟ ห้า ก็ตีว่าเป็นเลือดร้อยแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะเก้าสิบหก กว่าเก้าสิบหกตีว่าเป็นเลือดร้อยแล้ว อันที่สองก็คือย่นระยะเวลาการพิสูจน์พ่อพันธุ์ มันมันมันย่นยังไง ก็คือเพราะว่าเรารีดน้ำเชื้อใช่ไหมครับ รีดออกมา ตัวหนึ่งได้ประมาณสามร้อยสี่ร้อยหลอดอย่างเงี้ย สามสี่ร้อยหลอด มันก็กระจาย ของของกรมเราก็คือว่าเราจะเอาผสมใน ศูนย์บำรุงพันธุ์ก่อน หรือของถ้าเป็นวัวนมก็จะเป็นของฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์มมัตตบู เอาน้ำเชื้อมาผสม ก่อน แล้วก็เช็คว่า ลูกที่เกิดมาให้นมดีไหมลักษณะดีไหม เก็บตัวเลขนิ่งแล้วก็ค่อยเอาน้ำเชื้อมาแบ่งให้เกษตรกรใช้ นะครับ เราใช้มาตรฐานสากลของต่างประเทศเขาทำอย่างนั้นนะครับ บางที น้ำเชื้อตัวนั้น น้ำเชื้อพ่อนั้นกว่าจะได้มาเอามาขายหรือเอามาแจกพ่อมันตายแล้วนะครับ คือเขาเขาเขาจะรีบเก็บไว้ ปกติอาทิตย์หนึ่งก็รีดได้สองวันนะครับสองครั้งอาทิตย์ละสองรีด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 รีบเก็บไว้แล้วก็เอามาผสมพิสูจน์ว่า เปิดเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ไส้เลื่อนกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ คลอดพิการตัวเล็กตัวใหญ่เขาจับหมดตัวเลขพวกนี้ครับ เพราะนั้นมันไม่แปลกที่ว่าพ่อพันธุ์ที่แบบให้ลูกดีๆดังๆทำไมมันแพง เพราะกระบวนการพวกนี้กว่ากว่าเขาจะขายน้ำเชื้อได้ นะเขาก็ต้องไป มีตัวเลขออกมา อันที่สามประโยชน์ที่สามก็คือสามารถทำให้สัตว์คลอดตามฤดูกาลได้เนาะ เราสามารถ ทำเหนี่ยวนำให้มันผสมพร้อมกัน กำหนดว่าจะคลอดเดือนไหน เราก็ผสม ให้มันคลอดช่วงที่มีหญ้าอย่าให้ไปคลอดหน้าแล้งอะไรพวกนี้ เราเราก็จัดโปรแกรมผสมได้ มันไม่เหมือนปล่อยฝูงใช่ไหมปล่อยฝูงก็ ไม่รู้แล้ว นะ แล้วก็อีกหนึ่งคือตัดปัญหาการเลี้ยง ดูพ่อพันธุ์นะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องมีพ่อพันธุ์ นะครับซื้อน้ำเชื้อมาใส่ถังไว้ นะครับเติมแต่ไนโตรเจนอย่าให้แห้งนะ นะครับ บางคน ซื้อถังเนี่ยคนรู้จักผมแกลงทุนซื้อถังมา ซื้อน้ำเชื้อ ซื้อถังหมื่นสามน้ำเชื้ออยู่ในถังสามหมื่นห้า เอามาเก็บได้สามเดือนหมอแห้งแล้ว ศูนย์นะครับ <laughs> น้ำเชื้อตายหมดนะ เพราะนั้นไนโตรเจนต้องท่วมต้องท่วมนะครับต้องท่วมตลอดเดี๋ยวเราจะมีวันช่วงที่เราทำอุปกรณ์แล้วเราเราจะเห็นครับตรงนี้ นะครับ